อย่ารอให้เกิดเรื่องแล้วค่อยนึกถึงประกัน หลายๆคนมองว่าประกันไม่จำเป็น เพราะมันเปลืองเงินไปเปล่าๆ ผ่านมา ห้า ปี สิบ ปีแล้ว ยังไม่เคยได้ใช้เลย ยังไม่เคยได้ป่วยเลย ไม่คิดอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าวันหนึ่งเราจะเจ็บป่วย แต่มันจะเจ็บป่วยแน่ๆค่ะ เพราะว่าทั้งไวรัสทั้งเหตุการณ์ต่างๆ เดี๋ยวนี้ถ้าคุณติดตามข่าวคุณก็จะรู้เลยว่า การเจ็บป่วยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ พอถึงวันที่เราเจ็บป่วยจริงๆ อยากจะมาซื้อประกัน ไม่มีใครรับแหละ มันไม่สามารถที่จะซื้อได้ทันวันที่เราสุขภาพดี เต็มร้อยซื้อประกันได้ เรากลับมองข้ามและเห็นมันไม่สำคัญ หลายๆคนพลาดโอกาสเลือกซื้อประกันสุขภาพตอนที่ตัวเองยังมีสุขภาพดี พอเรามีโรค บริษัทประกันก็จะยกเว้นความคุ้มครองของโรคที่เราเป็นทำให้เราเสียสิทธิ์ในการรักษาโรคนั้นๆไป ที่สำคัญเราอาจจะต้องจ่ายค่าเบี้ยที่เท่าเดิม แต่ความคุ้มครองยกเว้น หรือจ่ายเบี้ยเพิ่มขึ้นกรณีที่อาจจะเสี่ยงเป็นโรคต่อเนื่องจากโรคที่เราเป็น เป็นยังไงคะ หลายๆคนฟังแล้วเรายังไม่ได้เริ่ม และเรายังสุขภาพร่างกายดี แบบแนะนำค่ะวันนี้เริ่มวางแผนเรื่องของตัวประกันสุขภาพได้แล้ว สนใจสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักแชทมาที่ช่องพี่ป๋อมแป๋ม Life Exclusive ได้เลยค่ะ